โดยเมื่อนี้เนาะกามานำเสนอท่านผู้ชมเนาะมาเบิงนาเซงหรือว่านาปังนั่นเองเนาะนาเซงเนาะเสียงเขียดห้องมวนบ่อนท่านผู้ชมเนาะนาเซงเนาะและดูเป็นและดูเฮ็ดนาเซงเนาะการเฮ็ดนาเซงนั่นก็คือว่าเขาจะบุได้อาศัยน้ําฝนน้ําฟ้าน้ําฝนเนาะเขาจะใส่น้าส่วนละปทานเนาะ มีการปลูกข้าวเนาะอืมเบิ่งน้ากันเนาะกำลังเขียวง้มพอดีเลยท่านคุณสมเนะาะอายุการเฮ็ดนาสอ่านาปังเนาดูือนนาแซงนี่เนาะกรซีซี่เดือนแหละพี่น้องเนาะประมาณพุดอหลรฮอดสงการพูดอะไรเนาะฮอดสงการนาเดือนซี่เนาะสากเนาเดือนห้าลาวพูดอหลรเนาะกะจังซี่เป็นเก็บเกี่ยวเนาะแล้วบุญปีใหม่เนาะ ถ้ามาเป็นข้าวดอกเนาะกระสิเกียวกรเนาะกระสิได้เกี่ยวกรส่วนนั้นสงการเนาะเป็นแบบนี้แหละเนาะเอามาให้เบิ่งเนาะน้ำสุรพทานหอดเนาะเหตนี้จะได้เห็ดมืดนี่นะเนาะเดี๋ยวจนเคี้ยวไปหอดพูดอลไฟังพูดแหละฝากทางเบื้องนั้นอาจจะบริเห็ดเนาะบริเห็ดย้อนหยังพว่าน้ำโบเพียงพอเนาะตบสนองโบเพียงพอในการเห็ดน้าแซงหรือ่านาปัง ในเขตนี้เนาะก็เ,เลยว่าเห็ดเขตนี้เนาะเนาะปัจจุบันนี้แม่เนาะปัจจุบันนี้เพิ่นจะใส่ลดดำแล้วเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าสมัยนี้ก็มีความเจริญเนาะทันสมัยเนาะมันจะตังเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ใส่แหงงานคนอะไรเนาะต้องแต่ดำคนอะไรดำแมนเพิ่นก็ใส่ลดดำตอนนี้งามแล้วเขากำลังงามเดยเนาะมันจะดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอารถด,ดำนะเนาะมันจะใส่หน่อยเนาะเดี๋ยวเห็นบ่ใส่หน่อยแต่ว่ามันแตกนะมันจะเป็นสุ่มใหญ่เลยเนาะสุ่มใหญ่เลยเบิ่งไหนดิตอนใส่หขนนาดน้อยหนึ่งเลยเนาะตอนนั้นก็เคยมาไล่สดอยู่เนาะมาไล่สดอ่าอ่านาปังนาแซงนี่แหละ ใส่น้อยๆเนี้มไปฮอตเกือบ,บเห็นบแหละต้นเขาแต่ว่าตอนนี้มันงามหลายเนาะงามหลายสุมง่ายแตกกะมันบอกเนาะเนาะเอินคออภยัยเนาะเมื่อกี้นี้เว้าดำเนาะอันนี้มันแห้งงานคุ้นดำเนาะท่านผู้ชมดิมันจะแตกต่างกันเนาะความเป็นแถวเนาะซื้อของมันนี่นะความตรงว่าสันซานเนาะมันจะต่างดิเด อันนี้เพิ่นดำด้วยแห้งงานคนมันกระสิเป็นประมาณนี้เลยเนีแถวมันกระสิเป็นแบบนี้เนาะมันจะต่างบคือแบบเด็ดคนว่าเป็นแบบหลดน้ำมันสิเป็นแบบนี้เลยซื้อไปเลยบอยาวเหยียดไปพูนเนาะแตกต่างบอเด็ดทนผสมแตกต่างบอยแตกต่างบอกะสียา,าวเหยียดไปพูนเลยแหละเนาะ <c oughs> อันนี้ก็ะเมนเพิ่นใส่ใส่ค้นดำเนาะอันนี้เด้ ประมาณนี้หน้าปิดธนบบริเฮตนอนาแสงน้ำบุฮอดเนาะก็เลยหน้าแสงหน้าปังเนี่ยก็เลยได้เหตแต่หน้าปีเนาะอย่างเมื่อแล้งอากาศดีๆเนาะงามบบเนาะพระอาทิตย์นาะหรือว่าตะวันเนาะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วดิใกล้เลยดิคำแล้วเนาะ แงมนี้คำไว้พี่น้องควมทันสมัยเนอะนอกจากว่าสี่ส่รดดำแล้วก็ยังไส่รดเกียวอีกเนอะอันนี้เป็นหอยไข่หอยเยไข่หอยเซอรี่เชอรี่นั่นเองดิอืม นี่เป็นไข่หอยปักกวงเนาะคันสีเอินภาษาเขานี่ก็ไข่หอยปักกวงหอยเชอรี่อห,หลรเนาะ,นะเขากำลังงามเดอ้อเนาะพี่น้องเนาะนาเซงนามีแต่ว่าละดูนาเซงเนาะนาปังนี่นะนาอเพิ่นกะบเฮดนาละดูนี่ละแม่นเขาได้เที่ยวมาเบิ่งนาะเนาะ เที่ยวมาเบิงนะ้ก็คือว่ามันมานามาเบิงแล้วกลับมาเบิงน้ำอะไรเนาะเอาน้ำเขานาเนาะน้ำใส่เพียงพอมันก็จะสวยจะงามเอากระิได้เข่าด้เต็มห่วงด้เนาะใส่ฟุน่นใส่ปุ๋ยใส่อย่างไรมาเบิงน้ำมันเนาะบ่ห้น้ำแห้งเนาะมันมาจบเบิงมานั้นเนาะบ่ต้องจอบดอกเนาะมาดีๆก็ได้เนบ่ <laughs> อันนี้เป็นมมกลินเฮฮาเนาะไปจอบเบังหน้าก่อนเดอ้อว่าี่ป้าสีจอบเฮ้ยงเนาะบุต้องจอบดอกวะย่างไปดีๆนี่แหละวะ <c oughs> อันเสียงเครียดกับห้องมวนเทเด้เนาะเสียง <c oughs> เฮ็ดนาเนาะกะแต่ก่อนเนาะเฮ็ดนาหันเมื่อยอยู่เนาะแต่ว่าเขากะสมมุติว่าเขาดำเองนะกะสิประมาณทิศหนึ่งเลยเนาะทวนาเขาสามเฮกตาร์หรือว่าสามไร่ป่าประมาณนี้นะเนาะกะเพราะว่าเขาลกกาเด้เขาสมมุติว่ามื้อนี้เขาลกกาได้ก้าแล้วมือนเฮาก็ไปดำประมาณนี้นะถ้าดำเองเนาะแต่ว่าก็ต้องเบิ่งเฮงงานถ้าเฮงงานหลายกะสิเล้วไว้แล้วกะมันมาเบิ่งไฮเบิ่งนานี่แหละเนาะสี่เดือนก็ได้แล้วเขานะ สีเดือดน,นาเซงเนาะนับทั้งนั้นตกกอกตกกานทำกับสีห่าเดือนเนาะทั้งตกกาเด๊ะอายุม,มันเนเาะมาเบิ่งกำลังเขียวกระจีเลยนี่นะเขียวอยู่มาอัปเดตเนาะมาอัปเดตเนาะแล้วก็สีเวลามันสีทอกห่วงหรือว่ามันสีเหลืองซุกนนะะก็สิมาอัปเดตอีกเด้เนาะ วันนี้กะพามาบึงนาะเซงกลงงามอยู่เดอร์เนาะเฮ็ดนาจนได้ขายบู่แหลเพราะว่าอย่างเพราะว่าเฮ็ดนานนาปีเนาะก็ได้เข้าไปแล้วเนาะกินโบเบิร์ตองนอนแล้วก็นาะเซงอีกผลละปลกมากกะขายเฮ็ดนาเด็กกะ ขายเข้าสั้นตัวเนาะเนาะแต่เดี๋ยวนี้นี่แมนอันคือแบบนี้เลยเด้เป็นแถวใส่รถด,ดำนี่เขาบ่าได้ลกก้าสบายคักเนี่ยวะสบายคักต๊กกระต๊กใส่ต๊กกาใส่เป็นแปลงหอดย้ํากะเอาอนะลรมาดำอันนี้เมนต้นอีหยังทันผู้สมหู้บอันนี้เป็นยาบ้ายาเย็นหมดเลย่ไหมใหดิ เนาะอันนี้มันอันแม่แม่เป็ดห้องอย่าหยินเนาะเวลาเขาเป็นบานเป็นแพเอามาต่าใส่กองมันเย้นเศร้าเนีย่ยโดยสําหรับคลิปนี้นะกะซีพอเท่านี่ก่อนเนาะพามาสมบรรยากาศเฮตนาแซงนาปังเนาะอ่าเขาจะมาพบพ่อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ถ้าว่ามาคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กด s u b สไครป์เนาะกดแชร์ให้เป็ดเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการฮิตคลิปต่อต่อไปเนาะขอบใจลยลเนาะขอบอ่าขอบใจทุกการทับซุมเด้อเนาะบายบายเขามาพบพ่อกันใหม่เนาะเช่นคิวโซมท for watching ขอบคุณมากๆค่ะเนาะสำหรับพี่น้องทางฝั่งไทยและทั่วโลกอะไรเนาะขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องเอาเนาะ ถ้าจะเป็นภาษาอังกฤษก็บได้ดอกมืดปีกก็ได้แต่ I love you เนาะ Thank you so much for watching Bye bye